เอาเลย
ศูนย์เก้าสองหกแปดห้าเจ็ดแปดสองห้าครับผม
ค่ะ ท่านแม่ FC นะคะ อยากได้น้ำมันกับ
ครับ
ท่านมหามุนีนะคะ มาเห็นแล้ววันนี้ พวกหนูอยู่ตรงนู้นนะ
อ๋อใช่ครับ
ค่ะอืมไหนอะไรอันเนี้ยคืออะไร
นี่ครับเออนี่ไง
เจ้าคือมาแบบนี้
นะครับ อ๋อ อันนี้ดอกไม้ฮะนะครับพอดีดอกไม้สดมันไม่มี
อ๋อดอกไม้ อ๋อ อ๋อ ก็เลยเอาแบบนี้มา
ใช่ฮะนะครับ นี่มามอบเลยตั้งใจแต่ไม่เมื่อกี้นี้ชลมุนไปหมด ไม่รู้ว่าจะรีบอยากได้อะไรขนาดนั้นนะครับ
อืม
ในเมื่อเราบอกแล้วว่าเรามามอบนะครับ
ค่ะ
เออ แต่ไม่รู้ว่าเขาใจร้อนไงผมก็อืมจะทำยังไงจะไม่รู้จะอธิบายยังไงอ่ะนี่ครับใจร้อนมาดึงป้ายไปแล้ว
อ๋อ
นะครับ อันนี้เพิ่งผมเพิ่งทำมาใหม่อ้าวหาย
อ๋อเหรอ
นะครับ อย่าเพิ่งอายสิจ๊ะอื้อหือจะอายไปไหนเนี่ยเออ
หัน ค่ะ
ครับผม
อันนี้เป็นครูดากับแม่ทองนะคะ
สวัสดีค่ะนะโอ้แม่ถอนมาแล้วแม่ถอน
ค่ะ
อ่าแม่ถอนสวยคือเก้าเนาะ
สวยคือ ไม่ยอมไปไหนเลยนะครับโอ้นะครับ
นะคะ
เมื่อเช้านี้นะครับ พี่น้องประชาชนคงจะทราบดีนะครับ
ไปไหนคะ ไปแล้ว
ไปพักแล้ว
เป็นการซ้อมใหญ่นะครับของนะครับเอ่อลุงพลป้าแตน
เอาไปไปไปพักผ่อน
นะครับเป็นการซ้อมนะครับว่ายก
ค่ะ อยู่
อ๋อ อยู่ฝั่งนู้นอุ้ย
มุมหนู
เสียงแบบเมื่อกี้นี้
นึกว่าจะไปที่โรงแรม
นะครับ อันนั้นแค่ซ้อมก็เปรียบเสมือนกับครั้งที่แล้วนะครับ
ยังยัง
ที่มีการมอบพวงมาลัยในวันที่ 31
เออถ้าเมื่อยเราก็ไปนั่งตรงนั้นได้
นะครับ ทุกอย่างมันจะต้องมีการเตรียมพร้อมนะครับเพื่อผู้ที่มีบารมีนะครับ
ยังดีเนาะยังมีที่นั่งเนี่ยเนี่ยไปนั่ง
ต้องบอกก่อนว่าในประเทศไทยบ้านเราผมอายุ
ดีนะเขาไม่ไม่อนุญาตให้เข้าไปในศาลก็ดีอนุญาตในข้างนอกแต่
44 ปีนะครับย่าง 45นะครับผมก็เพิ่งเคยเห็นจำเลยคนแรกนะครับ
ไม่มีอะไรคุยเหมือนท่านมหามุนีนะคะ
ซึ่งมีบารมีมาก
อืมค่ะ
นะครับแม้แต่ตำรวจยังต้องขอโทษ แม้แต่อายการก็ยังต้องขอโทษ วันนี้ผู้พิพากษาเรา
เดี๋ยวรอก่อนจะมันอยากไปแห้งหน่อย
ค่ะ เออคิดถึงเด้
ก็บอกแล้วไงครับ ผมมาเนี่ยนะครับเพื่อพี่ตือโดยตรง ผมก็อยากเห็นพี่ตือโชว์สเต็ปนะครับเออแต่ปรากฏว่าพี่ตือไปก่อนเพื่อนเลยนะครับ
น่ะ <laughs> ดูแม่ทองแม่ทองกับครูดานะ ถ้ามาตรงนี้ก็จะสนุก
ตือไปคนแรกเลย
รถค่ะรถ
ก็บอกแล้วไงครับ นิสัยผมก็เหมือนกับท่านนะครับเลวัต
สนุกเนาะมาเห็นแบบนี้ก็สนุกดี
นะครับ คน ใส่สมอเท่เสมอ แต่
ผู้บ่าวเข้ามา ผู้บ่าวครูดามา ค่ะ ไม่ได้ซื้อน้ำแข็ง เอามีห้าบาท
เอามีห้าบาทเดี๋ยวค่อยเดินมาจ่ายก็ได้
เออบ่าแม่เอาน้ำแข็ง
นั่นดีว่า
น้ำแข็งสิบบาท
น้ำก็มี
ไม่น้ำค่ะไม่เอาแต่แข็ง
โอ้ยสิเสียขายน้ำจักหน่อยก็จะได้สิบบาทก็ดี
น้ำมีอยู่ น้ำแผกแผกละเท่าไหร่
หือ
น้ำแผกแผกละเท่าไหร่
บ่มีแล้ว
ไม่มีแล้วเหรอ
แม่นจ้ะอยากได้ไหมเดี๋ยวโทรมาให้
แพงไหมสามแพ็กร้อยบ่
ว้ายมันก็บ่มีแล้วเนาะตามแพ็คเราเขาก็บ่ส่งเลยนะว่า
ไปเอาเองมาแม่
ถ้าจะเอาเดี๋ยวจะโทรโทรบิ๊กซีมาส่งให้นะ
คุณค่ะ
แม่เอาชาเย็นค่ะ
ร้านส้มตำเราไม่มาเนาะ
มาอยู่เด้
ไหน อ๋อ
ไปกินบ่คะจะโทรให้
ไม่ถามดูคิดถึง <laughs> อ่ะวันนี้หนูเอามาอยู่แม่ ค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ กินข้าวกันหรือยัง
กินแล้วครับมามาไงบ้าง
มาให้กำลังใจ
มากี่คนเราจะไปจะไป
เต็มเลยอยู่มุมนู้น
ทำไมไม่มา
ไม่มีทางเข้า
ทำไมอยู่
ค่ะสวัสดีค่ะ มันไม่มีที่อยู่ไง อยู่นู้นพวกค่อยอยู่ริมฟุตบาทสะอาด ไม่รู้รถตุกค่อยไม่มีที่จอดไหม
เอ้าสวัสดีครับ
โอ๊ยน่ากลัวจัง
หน้าตาแต่ละคนนักข่าวไทยรัฐมาทำไมเนี่ย เธอมาทำไมเนี่ย
เอานี่ตัวตึงนี่นะ
ตัวตึงของกกตูม
เนาะ
อ้าวมาถึงแล้วนะคะช่องเจ็ดค่ะ
อย่าไปเรียกกกอกนะ ตีเห็นพี่ไหมหมูอะ
เรา เราจะผ่านทีละช่อง
โอ้โอ้พี่พี่ขายมันมากขามแค่หินนะ
เราจะผ่านทีละช่องนะคะ
ส้มโอ กินข้าวกันยังข้าวเหนียว ไก่เอาปะข้าวเหนียวไก่ เออ ค่ะ พวกเราน่าจะอยู่กลางๆเนาะ
ได้ยินเสียงเหรอ
เอาคุณอุ๊บไปไหนแล้ว
เราอันเขาพี่วันวานพาไปไปจองรถ
ไปจองตัว
กันนี่พาไป
ฮะ ค่ะ เอาเอาข้าวเหนียวออกแล้วเอาน้ำแข็งใส่กระติกนะ ใช่ไหม
เราเราเราไปอันเพนละว่า
เอาถุงมาถอน เอาเอาถุงมาเจอกันนี่แหละเอาอันน้ำ
เราเราไปจองตั๋วแล้วก็ไปนอนนั่นห้อง
ใช่
ถุงใหญ่ๆ
อันอันนั้น
จองมาแล้วไปนอนห้อง
บ่วันนี้นะไปอันนอนนั่นห้องแต่ก่อนตอนแรกเรายังเมื่อ
อืม
คำเรากับพะเหมยเนาะเราก็อย่านอนเราถ้าเรามาเราถ้าเรามานั่งอยู่คือเฮาเบิ่งนั่งมานำ
เออ แล้วเฮานะได้เอาของเฮาไปส่งลาวได้
ขนาดนั่งในรถก็ยังเหมย
บัดนั้นละเมอนะ ของเราอยู่น้ำเฮานี่ ค่ะ
นั่งในรถก็ยังนอนมานำท่า
วันนี้แม่ แม่เอื้อมพรก็มานะคะ มาถึงแล้ว อันนี้จะเป็นไอฮักของแม่ชมพู่นะคะ พีเพลินนะนะฝนน้องปะบุ๋ม
ฮัลโหล
เสื้อหมวกเหลืองนะ
ฟ้าฟ้าไปเลย ฟ้า
บ่ค่ะ
เจ็บมันคือ
งั้นหนูขอลงคลิปเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ
ทำไม สองลา